เสร็จแล้วครับ โอ้เหลือหมูอีกนิดนึง นี่นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง chin studio นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำผัดกวางตุ้งน้ำมันหอยกันนะครับ ส่วนผสมโอ้ยวัตถุดิบก็จะมี ผัดผักกวางตุ้ง เนื้อหมู กระเทียม ส่วนของ น้ำปรุงรสก็จะเป็นซอส หอยนางรมนะครับ ซีอิ๊ว ขาว แล้วก็น้ำมันนะครับ มีน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสเนี่ยนะครับ โอเคครับ เราก็ต้องเริ่มจากการซอยให้กระเทียมมันเป็นอันเล็กๆก่อนนะครับ โอเค เราไปทำกันเลย หรือว่าใครจะทุบก็ได้นะครับ ซึ่ง ผมจะหั่นเพื่อความสวยงาม เอาแค่นี้น่าจะพอนะครับ เราก็จะมาหั่นกวางตุ้งกันเลยนะครับ เราจะหั่นกวางตุ้งเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ก็คือ เราจะหั่นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมคิดอะไรออกออกแล้ว ก็แค่เอามาซ้อนกันอย่างนี้ แล้วฟันโชะเดียวเลย แค่นี้ก็ได้หลายอันแล้วครับ แล้วก็ทำเหมือนที่ ผมทำเมื่อกี้เลย อันนี้ผมจะทำประมาณหนึ่งจานนะครับ น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผักมันน่าจะหด ทำให้มันเล็ก ผมว่าน่าจะใส่เพิ่มอีกหน่อยนึง เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องตั้งกระทะ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งกระทะกันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ ใครที่อยู่หอแล้วไม่มี เตาแก๊สใช้ก็ใช้อันนี้ได้เลยนะครับ ถูกหน่อยนึงนะครับ ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เราก็จะมากดปุ่มเปิดกัน ใครที่เคยไปกินร้านชาบูก็จะเห็นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะ เรียบร้อย ตั้งกระทะเสร็จแล้วนะครับ เรารอให้มันร้อนแป๊บนึง แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่นิดเดียวนะครับ ถ้าใครเป็นรุ่น เป็นรุ่นที่มันติดกระทะก็ใช้เยอะหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผมผมมันไม่ค่อยติดกระทะครับ แค่นี้น่าจะพอได้มั้งครับ อุ้ย ผมขอเก็บผักก่อน มัน โอ้ย ต่อไปรอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะมาตักกระเทียมใส่แล้วก็ผัดไปเลยนะครับ ผัดจนกระเทียมเหลืองนะครับ น่าจะพอได้นะครับ ชีเราก็ตักมา ใส่ลงไปเลย ชึบ แล้วผัดไปเลย ผมอยากจะให้กลิ่นมันไปถึงท่านผู้ชมเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันหอมมาก ดูกระเทียมถ้ามันเหลืองก็จะใส่หมูลงไปนะครับ อ้าวอ้าวมามาตกใส่ครับ ผมมาถ่ายข้างนอกมันก็จะมีอุปสรรคอยู่นะครับ ตอนนี้กระเทียมเหลืองแล้วนะครับ เรามาใส่หมูกันเลย อ้อผมลืมบอกไปนะครับ นี่คือผัดกวางตุ้งแบบใส่หมูนะครับ อึบ เราก็จะใส่หมูลงไปอย่างนี้เลยนะครับ อ้าย เร็วมันแตกแล้ว โอ้ แล้วเราก็จะมา ผัดให้ให้เข้ากันเลยนะครับ ผัดจนกว่าหมูจะเริ่มสุกนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักลงไปเลย โอ้ย มีด โอ้โห ผักตก ใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วเก็บมีดไว้ก่อนเลย ผัดจนกว่าผักมันจะสลดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ เออ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับโอ้ย ใส่ลงไปละ ก็เก็บไว้เหมือนเดิม ผัดให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสอีกนิดนึงนะครับ ประมาณปลายช้อนนิดเดียวนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ นิดเดียวกับน้ำตาลนะครับ ประมาณนี้น่าจะได้ครับเดี๋ยว แล้วก็ เก็บไว้เลย คนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ผักสุกแล้วตามเลยน้ำมันหอย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กะเอาหรือจะเทใส่ช้อนก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะเทใส่ช้อนนะครับ แค่นี้น่าจะได้ครับ อ่ะแล้วผัดจนกว่ามันจะสุกนะครับ ผัดไปเลย ตอนนี้สุกแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สเลย ทีนี้ก็ปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอามาราดข้าวเลยนะครับ แล้วเราก็จะมากินกันเลย ตอนนี้ข้าวมาแล้วครับ ข้าวของผมเป็นข้าวผสมข้าวกล้องนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เราจะมาตักราดข้าวเลยนะครับ อุ้ย ตรงนี้ก็แล้วกันจะได้สวยๆนะครับ โอ้ย ใส่ลงไปอีก นี่นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยว
ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ
ชิม
นี่ครับ น่ากินมากเลย มันน่าอร่อยมากเลยนะครับ จนวันนี้ผมต้องไปกินก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมหิวมากผมว่าได้จัดใส่จานมา
นี่ครับตอนนี้
แล้วเราก็จะมาชิมกันเลยนะครับ เริ่มจากการเคี่ยวผัก แล้วก็ตามด้วยข้าว อุ๊บ อืม อืม อร่อยครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชม อร่อยมาก ผมอยากจะกินอีกแล้วครับ แต่ว่า ผม อยากกินคนเดียว เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ ผมต้องไปกินต่อแล้วนะครับ แล้วคราวหน้ามาดูกันนะครับว่าผมจะมาทำอะไรอีกนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าว อืม